สวัสดีครับ ร้าน O-Power หรือว่าเพจ O-Zone นะครับอ่าวันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำนะครับอ่าเป็นดอกอ่าสิบแปด นิ้วโครงหล่อนะครับของกลางแจ้งนะครับหรือว่า PA นะครับนี่ครับเราเทียบกับดอก หก นิ้วให้ดูนะครับ สิบแปด นิ้วโครงหล่ออ่าของ อางานกลางแจ้งนะครับนี่ครับสเปคขนาดนี้ครับแม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ นะครับหนา ยี่สิบห้า มิลหนึ่งก้อนนะครับ อ่าไว้ก็ขนาด สี่ นิ้วนะครับ อิมพีแดนซ์ แปด โอห์มนะครับ ก็รุ่นนี้สเปคนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ เป็นงานประกอบนะครับ ใช้ไว้อย่างดีครับไว้พันสี่สี่ชั้นนะครับไว้พันสี่ชั้นนะครับขนาด สี่ นิ้วนะครับใช้งานได้ทนทาน แล้วก็รองรับกำลังขับได้สูงนะครับ ให้กำลังขับถึงพันหนึ่งพันถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส เลยนะครับ เรียกว่าดังสะใจแน่นอนนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ใช้วัสดุ ประกอบอย่างดีนะครับ แม่เหล็กเต็มนะครับ คู่หนึ่งก็ ห้าพัน ปลายๆนะครับ จะเอาก็สั่งประกอบได้นะครับ ใช้เวลาประกอบไม่นานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปกันเลยนะครับอ่าสักครู่ครับ อ่ะ เรามาดูลำโพงขนาด สิบแปด นิ้วอ่ารุ่นนี้เป็นสเปคแข่งขันเลยนะครับ สเปคสูงเลยนะครับ อ่าเป็นแม่เหล็กขนาด สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่าสองก้อนนะครับไว้สี่นิ้วนะครับ ไว้พันสี่ชั้นนะครับ แล้วก็ลวดสูงเลยนะครับ เรียกว่ารุ่นนี้สามารถรองรับกำลังขับได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ Impedance แค่ หก โอห์มนะครับทำให้ขับออกง่ายขึ้นอีกนะครับ แม่เหล็กเต็มนะครับ แล้วก็การประกอบงานเนียนๆนะครับ คุณภาพดีนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ แล้วก็ทนด้วยนะครับ เบสนี้หายห่วงแน่นอนครับ แน่นๆหนักๆเลยนะครับ สะใจแน่นอนนะครับ ใช้กับตู้ได้หลายสูตรนะครับ แล้วก็ สำหรับ ท่านที่ต้องการ ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็มีนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ ก็ ราคาก็จะสูงกว่านี้อีกหน่อยนะครับ แจ้งนิดนึงนะครับ รุ่นนี้นะครับทั่วๆไปขายหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ที่ร้านเราขายต่ำกว่าหมื่นนะครับลำโพงสเปคนี้ขายต่ำกว่าหมื่นนะครับ เรียกว่า สเปคสูงแต่ราคาไม่แพงนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ทักทายมานะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็มีนะครับ ก็สั่งประกอบได้นะครับ ก็แพงขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ สำหรับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็แม่เหล็กตัวเดียวกันนะครับ แต่ไว้อาจจะใช้สูงกว่านี้ แล้วก็วัตต์เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาจบรีวิวกันเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ